ตามตำรับยาของสูตรวัดคีรีวงศ์เป็นยาที่เสริมภูมิคุ้มกันโควิดค่ะหลวงพ่อย้ำนักหนาว่าเป็นยาเสริมภูมิคุ้มกันโควิด ถามว่าเวลาจะทานเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันอาทิตย์ละ2 เม็ดค่ะหลังอาหาร ถ้าเป็นในกลุ่มที่เสี่ยงใช้วันละ2 เม็ดเช้าเย็นแต่กินหลังอาหารก่อนที่จะทานยาเนี่ยเราใช้หอมจิ้มกับเกลือ แล้วก็ทานยาตาม2 เม็ดเช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ด นะคะหลังจากติดแล้วก็ทานเหมือนกันค่ะเช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ดนะคะถามว่ายาที่หลวงพ่อทำตำรับยาคีรีวงศ์เนี่ยได้ผลนะคะ7 วันก็เห็นผล ไปตรวจก็ไม่พบเชื้อแล้วค่ะ
ค่ะแจกมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วคะ
ครับก็40 กว่าล้านเม็ดนะครับ
43 ล้านค่ะ
ประมาณนั้นนะฮะเพราะเราทำมาตั้งแต่ปี 63นะครับ นะก็ทำมาจน เครื่องพังไปหลายตัวแล้วนะครับวันนี้เนี่ยก็ ผลที่ได้รับเนี่ย ผู้ที่ใช้ยาก็ มีหายเกือบทุกคน 100% นะครับแล้วเราไม่มีอาการข้างเคียงนะครับไม่มีการติดเชื้อนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับเพราะว่าเป็นยาสมุนไพรที่เรา ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าให้รู้จักการใช้เท่านั้นเองว่าควรจะใช้เวลาเท่าไหร่และ ขนาดเท่าไหร่ถึงจะให้มีความปลอดภัยนะครับ